ก็บอกคำรักต้องเผชิญฟันฝ่า จนสุดขอบฟ้า กว้างไกล จะเหนื่อยจะจนต่างดิ้นรนกันไป จะอยู่แห่งไหนน้อความจริง มองคืนนี้ มีแสงดาว ดาวเปลี่ยวเหงา บ้างหรือเปล่า ดาวไม่เป็น ดังเช่นเรา ดาวลอยสูงดูสวยเด่นใครแลเห็นก็หมายปองฉันแอบมอง จนค่ำคืน เธออยู่สูงสวยสง่า เป็นนางฟ้า ในอ้อมใจ ฉันจึงไต่ ไปไม่เทียม เธออยู่สูงสวยสง่า เป็นนางฟ้า ในอ้อมใจ ฉันคงไต่ ไปไม่เทียม ครับผม เราจะมีงานเทศกาลแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่ 10 ในธีมเรื่องคือนัดวินเทจ โกเก๋ากรีกันนั่นคือสโลแกนนะครับงานจะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนะครับที่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีปีนี้พิเศษครับมันเป็นที่ใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิม พื้นที่กว่า 100 ไร่นะครับซึ่งกิจกรรมเราจะมี2ช่วงภาคกลางวันและภาคกลางคืนนะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อพื้นที่100 กว่าไร่ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติที่อากาศกำลังเย็นสบายในปลายปีนี้ของเสาร์นะครับต้นเดือนธันวาที่ 2 ที่จอดรถแน่นอน กว้างขวางที่กางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์กว้างขวางนะครับลานจัดกิจกรรมในภาคกลางวันนี้กว้างขวางแน่นอน ลาน คอนเสิร์ตลานดนตรีนะครับก็ยิ่งกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีร้านรวงครับมาเปิดร้านค้าอาหารที่ของดีของเด็ด100 กว่าร้านค้ารอบในงานนะครับ นอกจากนั้นในภาคกลางวันก็จะมีกิจกรรมทั้ง คณะสัตวศาสตร์ของมหาศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรี มาให้ความสนุกกับกิจกรรมเกมเพื่อทำความรู้จักกับพืชและสัตว์ว่าเป็นเช่นไร แล้วก็มีโครงการของสหกรณ์หุบกระพงนะครับนำสอนป่านนารายณ์ที่เป็นวัตถุดิบตั้งแต่สมัยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านซึ่งครองราชย์ใหม่ๆมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สีสันสวยงามเหลือเกินนะครับว่าเป็นเช่นไรเพื่อให้กับครอบครัวพ่อแม่ลูกคนหนุ่มคนสาวที่ยังไม่เคยรู้ว่าเรามีของดีในประเทศไทย เช่นไรบ้างในบางตัวอย่าง นอกจากนั้นก็จะมีนักศึกษาแผนกภาพพิมพ์ของวิทยาเขตเพาะช่างก็จะมาสกรีนโลโก้นี่นะครับแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่10นัดวินเทจอย่างนี้นะครับมีมัดย้อมมีการสอน ศิลปะนะครับสนุกสนานจากบ้านศิลปินของอาจารย์ทวี เกษางามและคณะนอกนั้นก็จะมีหลากหลายกิจกรรมมีบ้านบอลให้เด็กๆมีม้าหมุนมีอะไรต่างๆเด็กเล็กๆก็จะมารวมกันเตะฟุตบอลกันเล็กๆสนุกสนานกันนะครับแบดโกหนูโกลูกันมีชักเขย่อกันใน FC นะครับกับทีมงานของทางมาลีฮวนน่าวิ่งกระสอบอะไรต่างๆซึ่งกิจกรรมเหล่านี้สนุกสนานเหลือเกินครับเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลย8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็นในภาคกลางวัน ภาคกลางคืนครับเริ่มแต่6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าปีนี้ความพิเศษของศิลปินเมื่อมีนัดวินเทจก็คือยุค 90 ที่เป็นกระแสของทางศิลปะแฟชั่นวัฒนธรรมที่ย้อนกลับมาใหม่ในเด็กรุ่นใหม่เราเชิญศิลปินรับเชิญมีคุณตั๊กลีลานะครับนักร้องสาวเสียงดีคุณภาพคนหนึ่งของประเทศไทยนอกจากนั้นก็มีคุณเหน่งไวน็อตเซเว่นนะครับยุค 90 เนาะล็อกเกอร์แล้วก็มีคุณอีทวงฟลายที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับวงนกแลครับวงเด็กวงแรกของประเทศไทยขนมาทั้งวงจากเชียงใหม่เลย นะครับแล้วก็มีวงซิตี้ไนน์นะครับสัญชาติจากประเทศ อังกฤษเวลนะครับประเทศอังกฤษมาร่วมสร้างความสนุกสนานนอกจากนั้นความพิเศษครับก็คือจะได้ฟังเพลงมาลีฮวนน่าอย่างเต็มอิ่มเน้นอีกครั้งหนึ่งได้ฟังบทเพลงมาลีฮวนน่าทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่อย่างเต็มอิ่มพิเศษกว่านั้นอีกนะครับกะยี่เท่านั้นยังไม่พอหมายถึงว่าพี่น้องศิลปินในวงมาลีฮวนน่าอันนี้บางส่วนนะนี่พี่สงนะ นี่น้องพงษ์นี่เอมีพี่เอกมีบางน้อยมีบางอ้วนมีเต้มีน็อตจะได้ร้องเพลง นะครับร้องเพลงที่ทุกคนยังไม่เคยได้ฟังกันเป็นบทเพลงที่ใหม่ๆเก่าๆรวมกันนะครับก็ได้ฟังในงานครั้งนี้ นี่คือความพิเศษ ถามว่าการเดินทางยากไหม มีสองทางครับคนหนุ่มคนสาว แบกเป้ขึ้นมาแบกเต็นท์ขึ้นมามาทางรถไฟครับ ลงที่สถานีรถไฟชะอำ จะมีรถของทีมงานแคมป์ไฟไปรับส่งฟรีครับ ขีดเส้นใต้ว่ารับส่งฟรี ท่านที่พารถมา ไปนัดพบกันที่ปั๊มปตทที่รัวปั๊มไอเท่ง ทุกคนที่เดินทางบ่อยๆจะรู้จักดีนะครับทางตรงชะอำ นะครับก็จะมีจุดนัดพบกันที่นั่นนะครับถามว่าช่องทางติดต่อจำหน่ายบัตรซื้อตั๋วยังไงก็คือ 1 เข้าในเพจของ มาลีฮวนน่า Official Facebook แล้วก็เพจของ มาลีฮวนน่า Official นะครับ ส่วนท่านที่ไม่สะดวกนะครับโทรเข้าเบอร์ 0853734616 0853734616 พบกันกับพวกเราครับแคมป์ไฟครั้งที่10นัดวินเทจเสาร์ที่2ธันวาคมเรามีนัดกันครับดูเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นยีนเสื้อฮาเล่เสื้อทัวร์เสื้อสงครามโลกเสื้อทหารเสื้อคาวบอยอินดี้โบฮีเมียนได้หมดนะครับไปร่วมกันสร้างสีสันท่ามกลางอาณาจักรหุบเขา นะครับไปชาร์จแบตเตอรี่กันนะครับวันๆเราทำงานกันมาทั้งปียิ่งกระแสโลกของความเครียดในยุคโลกของวัตถุมันเยอะแยะมากมายใช้ดนตรีบำบัดใช้ธรรมชาติบำบัด แม้แต่เสี้ยววินาทีก็ยังดี6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้า แน่นอน เซ็นชื่อถ่ายรูปตั้งแต่คนแรกยันคนสุดท้ายเหมือนประเพณีที่ปฏิบัติมาปีนี้พี่สงว่ายังไงบ้างครับสนุกไหมครับปีนี้
ปีนี้ก็มีเพลงที่เราไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็อย่างที่บอกพี่ๆนักดนตรีจะร้องเพลง กันทุกคนนะครับลองไปดูนะครับว่าที่งานจะร้องเพลงอะไรกันบ้างครับ
ใช่ครับน้องพงษ์ล่ะครับ
ก็อย่างที่พี่สมพูดนะครับ เรามีการเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่นะครับ ไปสนุกสนานกันครับ งานแคมป์ไฟปีนี้ครับ
ครับพี่เอครับ
ก็วันที่2 ธันวาครับพี่น้องครับเจอกันครับวันที่2 ครับ
2 ธันวาเจอกันครับ
อย่าลืมนะครับวัน
งานแคมป์ไฟดนตรีมาครั้งที่10นะครับ
ใช่แล้ว
นัดวินเทจที่ไหนเนาะที่ใหม่มันใหญ่กว่าเดิมที่หุบกระพง
กระพงครับ
อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับเรียนเชิญทุกคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ทางเพจมาลีฮวนน่า Official นะครับ เน้นอีกครั้งมีช่วงโปรโมชั่นด้วย ความพิเศษของนี่เป็น limited สวยจริงๆเก็บไว้เป็นของสะสมได้เลยนะครับเหมือนกับทุกครั้งที่เราจัดมา เรียนเชิญครับหรือเบอร์โทรครับอีกครั้ง 0853734616 0853734616 หรือเข้าไปดูไปในเพจมาลีฮวนน่า Official เดี๋ยวแอดมินก็จะตอบได้ว่าอะไรยังไงนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้ครับร่วมสนุกกันปลายปีนี้ครับกรมอุตุนิยมก็บอกอากาศเย็นหนาวกำลังพอดี เจอกันครับขอบคุณมากจากพวกเรามาลีฮวนน่าครับแคมป์ไฟ10ครับ2ธันวาคมมีนัดกันที่หุบกระพงชะอำเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ